สายศิลป์อยากเรียนที่สุดเนี่ยก็คือนิเทศศาสตร์นี่เองค่ะ แล้วอยากรู้ไหมคะว่าเข้าไปแล้วเขาจะได้เรียนอะไรกันบ้าง โอ้โหน่าเรียนมากๆเลยนะคะ และส้มก็ได้ยินมาด้วยนะคะว่าพี่ๆสาขาวิชาวารสารศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์นี่นะคะ เขาได้รับรางวัลการประกวดพาดหัวข่าวสร้างสรรค์ดีเด่นระดับมหาวิทยาลัยด้วยนะคะอันว่าตามส้มมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าที่พี่เขาเรียกตัวเองว่าโรงงานผลิตความคิดเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไง ตามส้มมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้พี่กำลังประชุมโต๊ะข่าวกันอยู่ค่ะ ซึ่งในการประชุมข่าวเนี่ยเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็จะเตรียมประเด็นกันมาคนละสามประเด็น แล้วก็นำมา brainstorm กัน
ที่นี่ได้สอนให้เรารู้จักการปฏิบัติงานจริง ทั้งในรูปแบบของนิตยสารเว็บไซต์ หรือว่าการทำหนังสือพิมพ์ที่เป็นเป็นกระดาษอะค่ะ ซึ่งการทำทุกอย่างเนี่ยเราลงมือปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนจบเอง
ถ้าเกิดว่าส้มอยากเรียนนิเทศศาสตร์บ้างเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
คนที่อยากจะเรียนก็จะต้องเตรียมตัวว่าเรามีความชอบส่วนนี้หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งคือต้องมีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองตลอดด้วย
ขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะ โอ้โห สมกับที่เป็นโรงงานผลิตความคิดที่สร้างสรรค์มากๆเลยนะคะ และกับเพื่อนๆนะคะ สนใจที่จะเรียนคณะนิเทศศาสตร์เนี่ยก็สามารถเป็นได้ทั้งนักข่าวนะคะ หรือว่าจะเป็นบรรณาธิการ หรือแม้กระทั่งนะคะทำงานในวงการนิตยสาร หรือว่าจะเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กก็ได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยก็ยังสามารถเป็นการเขียนเว็บไซต์ได้อีกด้วยค่ะ และคราวหน้านะคะส้มก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ไปพบกับพี่ๆที่คณะอื่นๆอีก แต่ว่าคราวนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ